สวัสดีครับ Sticker Install and Paint นะฮะ วันนี้จะเป็น mini 4wd Santa Claus Red Racer นะครับ รหัส item 95698 นะฮะ ตัวนี้ใครดูตัวประกอบเต็มสามารถดูได้ที่ท้ายคลิปแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีการทำสีเล็กน้อยนะฮะ ไม่เยอะมากนะครับ detail ทำสีก็จะมีแค่จุดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทาสีให้เรียบร้อยเลยนะครับ การสีก็จะมีทั้งใช้สีสเปรย์แล้วก็สี marker นะฮะโอเค ขอไปทำสีก่อนนะครับ โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะฮะ ทำสีนะครับ ประมาณนี้ประกบเข้ากันเลยเนาะ อันนี้ประกบเข้ากันได้เลยนะครับ ไม่ต้องแบบว่าติดสติกเกอร์ก่อนนะ ในบางจุดนะฮะเริ่มกันเลย ขออนุญาตเปิดคู่มือนะครับ เพื่อไวต่อการติดนะฮะ ไม่ต้องเดาสุ่มนะฮะอันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ 12 เนาะ 12 ให้หันด้านขีดๆพวกนี้อยู่ข้างบนนะฮะ ติดลงไปเรียบร้อยโอเคต่อมาจะเป็นเบอร์ 5 ก็ได้ เบอร์ 5 นะครับ เบอร์ 5 จะติดระหว่างส่วนด้านตรงโค้งตรงนี้นะโอเค แล้วก็ต่อมาจะเป็นเบอร์ 9 เบอร์ 9 สติกเกอร์โฮโฮนะฮะ ตัวหนังสืออยู่ด้านบน แบบนี้ แล้วก็เบอร์ 6เบอร์ 6 ก็จะติดส่วนโค้ง ตรงนี้ แบบนี้ โอเค ต่อมา จะ เป็นเบอร์ไหน เบอร์ 10เอาเบอร์นี้ก่อนเบอร์13นะฮะ13จะเป็นหน้าปัด ซึ่งติดแบบว่าเอาด้านเหลี่ยม เอาด้านกว้างอยู่ข้างบนเอาด้านแคบอยู่ด้านล่าง จะเป็นประมาณแบบนี้นะ ตรงนี้ถ้าเห็นว่าสีมัน มีสีแดงตัดสามารถทาสีดำให้มันสวยขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไปทาสีดำนะฮะ ดูอีกทีเนาะ โอเค จากนั้นก็ตัวปีก ตัวนี้จะเป็นเบอร์2แปะตรงไหนเบอร์2จะแปะด้าน part ส่วนตรงนี้นะ โอเค ถ้าอันไหนมันไม่ค่อยลงเท่าไหร่ให้เอาส่วนด้านของไอเนี่ย ตัวแหนบนะฮะค่อยๆปาดไปเนาะ ให้มันเนียนที่สุดเท่าที่จะเนียนได้นะฮะ โอเค ต่อมาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งแปะที่เดียว เบอร์หนึ่งจะแปะส่วนตรงนี้ ตรงปีกนี่ แนะนำว่าตอนเทียบซ้ายขวาอย่าไปชิดขอบเกินนะฮะ ให้มันเหลือเนื้อที่ไปนิดนึงดำๆอย่างเงี้ย นะ มันจะได้สวยมันจะได้ไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเยอะ อ่ะประกบเข้าเลย โอเค ประมาณนี้ อ่ะต่อมานะครับต่อมาจะเป็นเบอร์3 เบอร์3แปะตรงไหนเบอร์3จะแปะ ส่วนของ ด้านโค้งตรงนี้ นี่นะ แล้วก็เบอร์4ถ้าแปะเอียงไปให้ดันขึ้นมาเล็กน้อยนะนี้เหมือนแบบว่ามันจะเอียงต่ำไปนิดนึงนะ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค อ่ะเรียบร้อย โอเคต่อมาจะเป็นเบอร์8เบอร์8คำว่า ซานตาคลอสจะอยู่ตรงระหว่างเบอร์2กับเบอร์5ตัวด้านปลายนะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันมินิวิวซานตาคลอสจะอยู่ระหว่างเบอร์2กับเบอร์5นะฮะ ตรงเส้นระหว่าง2กับ5เลยให้เรามาตรงนั้นเป็นจุดด้านท้ายแล้วก็ ค่อยๆปาดไป จะได้อย่างนี้นะ โอเคต่อมาจะเป็นเบอร์10เบอร์10ติดตรงไหนเบอร์10จะติดตัวหัวมุม นะครับ สีเขียวหัวมุมแล้วก็ปาด แบบนี้นะ แล้วก็ดึง นี่เลย โอเค เบอร์11 11เหมือนกัน11ก็ ปาดมุมแบบนี้นะ ยาวไป แบบนี้เลย แล้วก็ เบอร์ 15 คำว่า mini 4 wheel จะอยู่ระหว่าง เส้นคืบ ติดตรงนี้ มันจะอยู่ระหว่างเส้น body อ่ะ เส้นที่เป็นแนว curve อ่ะ แล้วก็ตามด้วยเบอร์ 16 กระดิ่งน้อย กระดิ่งน้อยจะแปะถัดมาจากตัว เส้นโลโก้ทามิยา แบบนี้นะครับ แล้วก็เบอร์ 15 ก็เหมือนกัน แปะระหว่างตรงกลางแบบนี้ นะ แล้วก็เบอร์ 16 แปะถัดมาของตัว โลโก้ทามิยา แบบนี้ ส่วนสติกเกอร์ที่เหลือ 14 17 18 พวกนี้เป็นสติกเกอร์เสริมติดตรงไหนก็ได้ ไม่ได้จำกัด ไม่ได้ มีบอกในคู่มือนะครับ ตามนี้เลย ก็เสร็จแล้วนะ โอเค สวยงาม คลิปนี้จะมีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครอยากดูวิธีการประกอบตัว santa claus สามารถดูได้ที่ท้ายคลิปแปะลิงก์ไว้ให้เช่นเดิมนะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้ อยากได้รถ santa claus ซื้อได้จากไหน ซื้อได้จากร้านไวรัส mini4wd หรือว่าลิงก์เพจแนะนำผลิตภัณฑ์ shopee ซ้ายล่างก็ได้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ